สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเพลงกล่อมเด็กพื้นบ้านจากทีมเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองช้างแล่น อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เชิญรับฟังค่ะ ไปคอนเออ ไปแลพระนอนพระเครื่อง ศาลาหน้าเมือง ยกธงหางไก่ 11 ตู้จอง 12 ตู้ชัย ยกธงหางไก่ ใครไปยกมือไหว้ ลำดับที่ 2
อาเออ ไปไหนไปเอ่ย พาน้องไปกัน ไปถางไร่ปลูกมัน มันมันไม่ลงหัว แผ่นดินมันดี แต่พันธุ์มันมันชั่ว มันมันไม่ลงหัว สาวยานให้วัวกิน อาเออ
ลำดับที่ 3 อาเออ ไก่เถื่อนเออ ขันเถื่อนตั้งบ้าน ลูกสาวขี้คร้านนอนให้แม่ปลุก ตั้งตีนแม่ถีบ ตั้งมือแม่ทุบ นอนให้แม่ปลุก ไม่หนุกสักวันเดียวเออ ลำดับที่ 4
อาเออ ไก่แจ้เออ ว่ายน้ำต่อแต่ไปขอเมีย ขันหมากมันลอยน้ำเสีย ลูกเมียไปได้กับคนอื่น ทุ่มเสียผ้าพับ รับเอาผ้าเชิ้น ลูกเมียไปได้กับคนอื่น ปากท้องรวยจัง อาเออ
ลำดับที่ 5
อาเออ น้องนอน เสียน้องนอนนาเออ นอนให้หลับดี แม่สื่อตั้งสี มาช่วยระวังรักษา ป้อนข้าวอาบน้ำ มารักษาเจ้าทุกเวลา มาช่วยระวังและรักษา ว่างแม่ที่มาถึง อาเออ
ลำดับที่ 6
อาเออ ไปบ้านหัวนอนสักเดียว ไปเซอร์ซ่านเหนียวมาแจงต้มจากปลา อาเออ
ลำดับที่ 7
เพลงโยกเยกเอ๋ย โยกเยกเอ๋ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ ม้าหางงอกอดคอโยกเยก
ไก่แจ้
อาเออ ไก่แจ้ ว่ายน้ำต่อแต่ไปก็เมีย กันมากันพลูลอยน้ำเสีย เอาไว้ไปก็เมียละไก่แจ้
ลำดับที่ 9
ไก่เตือนเด้อ กันเตือนตั้งบ้าน ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก ช่วยได้ดังวาน
แย่
แย่งวานดังปลุก นอนให้แม่ปลุก ลูกสาวขี้คลานเด้อ